น้อยอยู่ตัวน่ะ
หน่อยอยู่ดิเอาเฟืองใส่3รอบ เบิ่งความเกี่ยมครับ <coughs> เจ้าดมมันนั่นบ่ โอ้ยตดความ ละของแท้ มันฮ้อนน่ะ โอ้ ห่วย ได้หยังเหรอคู่บ่ามือเนี่ย
อยู่ใกล้ไม้ไผ่หันแล้ว
ย้อยไก่ไม้ไผ่ เสี่ยวย้อยไก่มาใส่บังไม้ไผ่
แม่น
เจ้าแรกของโลกคือจังลงทีเซอร์ไปแหละครับ เอ้ามื้อนี้ ซิกเราไปขอนแก่นบอสกติดธุระอยู่บ้านธุระส่วนตัวมาครับมื้อนี้พี่เอกมาแทนครับหลังจากเขาได้ไก่มาแล้วน้อย
แม่น
จะใส่อย่างแน่น่ะสูตรย้อยน่ะ
กะปิกะปิ
ให้พี่น้องเบิ่งแบบ
กะปิใส่ก่อนเลยครับ
ชัดเจนเลยมื้อน่ะ ใส่กะปิไป
คุณรสดี
รสดี อันนี้เป็นผงนัวแบบเน้นๆครับถ้าแบบเค็งๆเอิ้น โอ้ผงนัวแบบรวมมิตรตัวนะ
ลมมิดลมมิด
อันนี้ยังไงอันนี้เน้นๆคุณชู
อันนี้ คุณชู ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ขันไส้แบบว่าเต็มถาดนี่เป็นตะกินได้บ่อย
ฮะ
สิแซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
โอ้แซ่บหลายคือเก่า ขาดบ่ได้แม่นน้ำกระเทียมดองครับ ก็เป็นคล้ายๆกับไอ้ยอยหมูน้อยเนาะ
เออ
มีส่วนบ่
มี
คล้ายคลึงเลยเหรอติ
เออ
เอา อันนี้ไก่ตัวนึงครับไก่แจ้อ่ะอันนี้เป็น
พริกไทย
พริกไทยแห้งแต่ว่าถ้าเป็นพริกไทยสดนี่ใส่ได้บ่อย
ได้
แต่ว่ามันเป็นยังไง
หอมคือเก่า
หอมคือเก่า
แม่น
ก็ใส่ทดแทนกันได้แต่ว่าถ้าพูดถึงความนิยมนี่จะใส่แบบแห้ง
ได้ แม่น
นี่ครับที่จริงเอาไปประยุกต์เฮ็ดเป็นยอยหมูก็ได้นะครับสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันเลย อ่ะคนในเข้ากันครับโอ้ไก่ตัวนึงนี่พอดีบ่อยกับบังนะ
พอดีพอดี
แต่ว่าบังหรือบ้องเนี่ย
บ้องบ้อง
ถ้าเป็นบ้องซ้ำนี่นี่ใส่ได้บ่เอาไป <laughs> ประยุกต์ใส่ได้บ่
ได้
ได้คือกันโอ้เอามันบ่ใหญ่โพดไว้
โอ้ น้อยอยู่ตัวน่ะ
หน่อยอยู่ติใจเงาเนี่ยเนาะ เบิ่งครับเบิ่งบังใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละกินไอของความเป็นแบบเค็งๆครับไทยแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาโอ้เต็มพอดีครับเต็มพอดีว่าเป็นวัดไว้วะเป๊ะเลย ถ้าพูดถึงหลามนี่จังได๋คือต้องไปล้นอยู่ไฟไข่กับข้าวหลามเลยแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นแต่เจียวใบนี้ปกหนาวอยู่
ไป ใบไอ้โหระพา
แม่น
กุกหน้าคือยอยนี่จะบ่ใส่อีตูเลยคุณตูจะบ่ใส่เลยไปต่อไป
งั้น แม่น
เอา โปกลงไปครับโอ้ย คือเขาจะตั้งหลามแบบนี้เลยแม่นบ่อย
แม่น
ปกตินี่จะหลามทางแข้งบ่แม่นบ่อยหรือน้ำมันจะออกหรือจังได
ฮะ น้ำมันสิไหลออกนะ
น้ำมันสิไหลออก
แม่น
แต่มันเอื้อนนี่แข้งนี่ออกบ่
ฮะ
ง่วมก็ออกบ่
โอ้ยหงายก็ได้นอนเมฟก็ได้รุ่นนั้น
ออกเบิด
ออกหมด
เอาหลังจากผ่านไปประมาณ3ไฟครับเอาเฟืองใส่3รอบ เบิ่งความเกี่ยมครับอุ้ยไปเดี๋ยวเขาไปลุ้นกัน ห่วย ห่วย โอ้ยยังไอ้ครั้งที่ไร <coughs> เจ้าดมมันนั่นบ่ โอ้ยตดความ โอ้ โอ้ยนี่เราเขาเอิ้นไอจนตดแตกของแท้มาครับพี่น้องบาดเนี่ยสุกจนได้ครับเป็นไง
อู้หู
โอ้โห นี่ละของแท้ มันฮ้อนนะ โอ้ โอ้มาใหม่ๆนี่ครับ มาใหม่ๆเบิดและบ่
เบิดเบิดเบิด
เบิดแล้วป๊าดนี่ละหยอยไก่ ใส่ไม้ไผ่แบบเป็นเคียงหรือหลามหยอยบ่อย
แม่น
แล้วแต่สิเอิ้นว่าดอกไปมาพี่น้องครับข่อยว่ามันมีความสุกเร็วอยู่ใหญ่เพราะว่า มันจะอบเนาะมันอบในบ้องบัดนี้แต่ว่าน้ำนี่ออกมาจากน้ำไม้ไผ่เลยว่าดอกไป
แม่น
บรรยายบ่ถึงเลยครับ หอมแบบว่า หอมถึงกลิ่นไม้ไผ่ หอดสีกับบอดเด้ เคยบ่อย เคยบ่ อยู่แค่แรกเลย
ที่แรกนี่แหละ
ที่มาหย่อยใช่บ้างไม้ไผ่หน่อยดิ
แม่น
น่าลองเบิ่งครับ เมนูเนี่ย คือหย่อยในท้องถิ่นเฮาเนี่ย มันจะบ่ใส่ อบเชยหน่อยเนาะ
แม่น
อบเชยแล้วก็บ่ใส่พริกแกง คือผม ขออนุญาตพูดครับ ขออนุญาตเว้าเลยว่า คือผมไปอำเภอเพ็ญ ทางบ้านแม่เฒ่านี่เพิ่นจะใส่พริกแกง พริกแกง แต่ว่านั่นก็แซ่บอีกแบบนึงได้แซ่บเพื่อน เอารับมือครับ พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเก่งๆลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง ถ้าจัดให้ได้เดี๋ยวผมจัดให้ รับมื้อนี้หาหมองลงศูนย์หาหมองสุดยอดเบิ่งกันไหนเอก
สุดยอดแบบต้องบอกไปกันเดียว
แนะนำบ่อย กะทำแบบในคลิปเลยหน่อยเนาะถ้าพี่น้องอยากลองเบิ่งเมนูนี้ครับ เอา รับมื้อนี้ถ้ากิริยาหรือคำเว้า หรือการกระทำใดๆ อาจจะบ่เหมาะสมหรือสมควรหน่อยเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆอยากให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับอยากให้เบิ่ง เพื่อรอยยิ้มอยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มเพียงเท่านั้นเองครับเอาครับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ